นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เทพบุตรล่าสวาทแต่งโดย Anutta ตอนที่สิบเก้า รสชาติหวานล้ำที่เจคอบได้สัมผัสในครานี้ ช่างเต็มไปด้วยความลุ่มหลงโหยหา เขารู้จักที่จะคิดถึง เขารู้จักที่จะเฝ้ารอ คิดคำนึงในสิ่งที่จะตามมา ความจริงเขาไม่จำเป็นต้องรอผู้หญิงคนไหนๆ แต่ตั้งแต่ได้พบกับเธอ ลูกพีชที่แสนหวาน การร่วมสังวาสกับผู้หญิงคนไหนก็ไม่ทำให้เขามีความสุขมากมาย กระทั่งได้รักเธอ ได้เสพสมดังที่ตั้งใจ วิธีสกปรกที่เขาใช้เพื่อเอาชนะตัวเอง เพื่อเอาชนะเธอ มันยิ่งทำให้เขารู้สึกพ่ายแพ้ ตั้งแต่ที่เธอหายไปจากรีสอร์ทในวันนั้น เขาเหมือนชายพิกลพิการตายด้าน และตอนนี้เมื่อเขาได้จูบเธอ ได้ดื่มด่ำรสชาติที่หวานล้ำที่แสนคิดถึงด้วยความทรมาน เขาก็ยิ่งมั่นใจได้เลยว่านี่แหละคือสิ่งที่เขาตามหามาตลอด เขาแทรกลิ้นล้วงลึก หวังจะชิมความหวานในโพรงปากของเธอให้สาสมใจ ทว่า โอ๊ย เสียงร้องของเขาทำให้เธอรู้ว่าแน่ละจูบของเขา มันไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกร่วมไปกับการบังคับจูบของเขาเลย เธอแค่ตั้งสติ และรอคอยเวลาให้เขาพลาด และพอเขาติดกับเธอก็กัดเขาจนจมเขี้ยว ได้กลิ่นคาวเลือดและเขาก็รีบผละถอย ถมน้ำลายในห้องน้ำที่อยู่ใกล้ที่สุด เลือดกับน้ำลายถูกถมออกมา มันดูน่ากลัวในแวบแรก และเขาก็หน้าซีดด้วยความตกใจ ไม่เคยคิดเลยว่าสาวน้อยหน้าใสที่ดูไร้พิษสงจะกล้าทำกับเขาได้ถึงขนาดนี้ อ่ะ นี่ เธอเทน้ำเกลือล้างแผลใส่แก้วให้เขา อย่ามาสำออย บ้วนปากซะ แล้วก็อมนี่ด้วย เธอส่งน้ำแข็งก้อน เพื่อหยุดเลือด สะสมใจเหลือเกินที่เห็นคนสารเลวหน้าซีดราวกับกระดาษ เอ สี่ เลือดเย็นชะมัด เจคอบคิดในใจ แต่ไม่กล้าโกรธ เขาทำตามอย่างที่เธอบอก พอคิดว่าเลือดหยุดแล้ว จึงคายน้ำแข็งออกมา ยังคงมีกลิ่นคละคลุ้งอยู่ในปาก เธอวางซองยาทิ้งเอาไว้ให้ที่โต๊ะ มันคือยาฆ่าเชื้อลดอาการปวดบวมตามอาการ และเขียนใต้ซองยาว่าไปให้พ้น เขาก้มหน้ายอมรับชะตากรรมแต่โดยดี เดินคอตกกลับมาที่ห้องทำงาน ไม่เปิดปากพูดกับใครเพราะรู้สึกระบม ก็ดีเหมือนกัน ให้เธอเอาคืนเขาเสียบ้าง เอาเลือดชั่วออกซะบ้าง บางทีเธอน่าจะเห็นใจเขามากขึ้น อ๋อ เจ้านายมาแล้วเหรอครับ เราจะพร้อมประชุมในอีกสิบห้านาทีนะครับ เขาพยักหน้าให้สืบศักดิ์ เห็นพนักงานช่างสองสามคนเดินออกมาจากห้องประชุมเดิม ซึ่งน่าจะซ่อมแอร์เสร็จแล้ว แต่เขายังเจ็บ และช่างหัวมันสิวะ อยากจูบเธอเองนี่ หลังจากนั้นเขาก็ทำใจอยู่ชั่วครู่ จึงออกมาทำงานตามปกติ หลังจากที่กินยาที่พยาบาลคนสวยจัด จัดเอาไว้ให้เขาแล้ว โชคดีที่แผลไม่ลึกมากนัก ขณะที่นั่งประชุมไปก็เผลอคิดหาวิธีเอาใจคนที่ยังโกรธ นี่ยังนับว่าโชคดีที่เธอไม่ได้หนีหน้าเขาออกจากงานไปซะก่อน พิงกี้มองตามเจ้านายหนุ่มอย่างรู้ทัน รู้ว่าเจคอบแอบไปหานางพยาบาลคนนั้น หล่อนไม่รู้ว่าทั้งคู่มีเรื่องอะไร แต่เดาได้ว่าต้องมีปัญหาเกิดขึ้นแน่ๆ คนหวังจะเคลมเจ้านายไม่ระย่อ ไม่ละย่นย่อที่จะทำตาม เธอมีความตั้งใจเดิมว่าจะทำอะไรเธอก็อยากจะทำให้ได้ แต่ไม่ว่าหล่อนจะให้ท่าสารพัดสารเพแค่ไหนเจคอบก็ไม่เคยเหลือบแลเธอเลยสักครั้ง เย็นวันนั้นหล่อนจึงเดินไปดักเจ้านายที่รถของเขา แต่ทว่าเจคอบก็ไม่ได้เอารถมาอย่างที่ว่านั่นแหละ เจคอบชอบเดินมาทำงานมากกว่า นอกจากตอนที่เขาต้องขับรถพาพิษณีเที่ยวรับเที่ยวส่งเธอ หวังให้เธอมีใจให้ แต่อย่างที่รู้เขาทำไม่สำเร็จ ก็เลยวางยาหลอกล่อเธอให้ยกพรหมจารีให้เขา เจคอบเดินกลับไปที่เพนท์เฮาส์ทางด้านหน้า แต่ตัวของพิงกี้ยังหมุนไปมาหาเจ้านายหนุ่มที่ลานจอดรถส่วนของ วี ไอ พี อ้าว คุณพิงค์มาทำอะไรที่นี่หรอ สืบศักดิ์ทัก เออ ฉัน ฉันลืมไปนะสิคะว่าเอารถ เอารถเข้าอู่น่ะ อ้าว แล้วทำไมไม่เรียกแท็กซี่ล่ะครับ ชายหนุ่มมองท่าทางเลิ่กลั่กนั้นแล้วให้สงสัย ก่อนจะเห็นว่าเจ้าหล่อนจงใจมาที่จอดรถของเจ้านายหนุ่มจึงรู้ทัน เขายิ้มมุมปากอย่างเจ้าเล่ห์ อ๋อ คุณเจคอบเขาไม่ค่อยขับรถมาเองหรอกครับ คุณพิงค์เขาชอบเดินน่ะ เดิน เข้าใจไหม เขาจะเอารถมาแค่ตอนไปส่งคุณสินีเท่านั้นแหละ คำพูดรู้ทันของสืบศักดิ์ทำเอาเธอแค้นจัด หน้าแดงก่ำเพราะความโกรธ กี่ครั้งแล้วที่อีตานี่จงใจขัดตาทับอยู่เสมอ ฉันจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉันอย่า สะบัดบ๊อบ กดเรียกแกร็บอย่างหัวเสีย สืบศักดิ์หัวเราะเยาะก่อนจะส่ายหน้าอย่างระอาใจ แล้วยืนเกาหัวแกรกๆ เมื่อมองที่จอดรถของเจ้านายหนุ่ม สงสัย สงสัยว่าที่เห็นดื่มเหล้าเมาหัวราน้ำคงเพราะอกหักจริงๆละมั้ง ไม่เอาน่าบักหำน้อย คนหล่อๆ เทพบุตรมาจุติ อย่างบอสน่ะเหรอจะอกหัก แต่ก็ไม่แน่นะ เขายังจำตอนที่เห็นพิษณีออกปากไล่เจ้านายที่ห้องประชุม โดยไม่กลัวเขาเสียหน้า ทั้งที่ตลอดมาก็ดูเข้ากันดี กระหนุงกระหริง กระหนุงกระหนิงกันดีนี่นา หรือว่าเขาคิดไปเองวะ ในขณะที่สืบศักดิ์กำลังคิดอยู่นั้น เจคอบก็รีบกลับไปที่รถของเขา โดยไม่เสียเวลาแวะเพนท์เฮาส์ เขาโยนสูททิ้งไว้ท้ายรถแบบส่งๆ และเสิร์ชหาร้านดอกไม้ที่อยู่ใกล้ที่สุด เพื่อเลือกดอกไม้ที่สวยที่สุดก่อนจะให้ทางร้านจัดเป็นช่อให้ เขารีบออกมาที่รถจัดการวางช่อดอกไม้ตรงที่นั่งข้างคนขับชนิดไม่ยอมให้ดอกไม้ต้องชอกช้ำ ก่อนที่เขาจะรีบขับรถไปยังจุดหมายปลายทางที่เขาเคยไปมาแล้วตลอดสองสัปดาห์ที่ผ่านมา มาถึงก็พบว่าป้าบัวผันยืนทึ่งๆมองเขาอย่างกับไม่เคยเห็น แต่พอเขารีบไหว้ท่านอย่างฝากเนื้อฝากตัว แล้วประคับประคองช่อดอกไม้ลงมาด้วย ท่านก็มีแววโกรธราวกับเป็นพิษณีเสียเอง มาทำไม คำถามของแกออกจะห้วน แต่เขาก็รู้ว่าเขาผิด มาง้อเมีย เขาพยายามพูดเป็นภาษาไทย ทำเอาป้าบัวผันแทบสำลัก ไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะถอดสแควร์รูทบวกลบคูณหารคำพูดของเขาว่าอย่างไงดี คำว่าเมียมีความหมายมาก นี่แปลว่าเขาสำนึกผิดแล้วอย่างนั้นหรือ ถึงได้มาใช้คำนี้ หรือเขาไม่แน่ใจ ไม่เข้าใจคำว่าเมีย พิษินีเพิ่งมาถึง เธอยืนอยู่ด้านหลังของเขา อย่างไม่อยากจะเชื่อว่าได้ยินคำพูดนั้นหลุดออกมาจากปากของเขาจริงๆ มาง้อเมียงั้นหรือ เขารีบหันกลับมา สีหน้าของเขาแสดงความดีใจอย่างปิดไม่มิด เมื่อเห็นพิษินีมายืนอยู่แม้ใบหน้าของเธอจะไม่ยินดีต้อนรับเขา เขารีบยัดเยียดช่อดอกไม้ลงในมืออันบอบบางของเธอ ทันที จบแล้วนะคะ เทพบุตรล่าสวาทนะคะ ตอนที่สิบเก้าเนาะ ชื่อตอนว่าง้อเมียนะคะ เอาไว้ชมกันต่อวันพรุ่งนี้เนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ตาฝากชมผู้สนับสนุนด้วยนะคะ ตาจะได้มีเงินเดือน รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ